ประชุมโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค้นหาและคัดกรองโรคมะเร็งเนื่องในวันมะเร็งโลกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมโรงแรมน่านตรึงใจ สาธิตการผ่าตัดผู้ป่วยเด็กอัณฑะไม่ลงถุงที่เป็นซ้ำ และผ่าตัดแก้ไขผู้ป่วยปัสสาวะเล็ดราดเวลาไอจามณตึกผ่าตัดชั้นสาม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการเลี้ยงลูกหลานเชิงบวกสานสัมพันธ์สามวัยสู่สายใยผูกพันณอาคารพญานาคเทศบาลเมืองน่าน ประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจประเมินควบคุมคุณภาพและมาตรฐานหน่วยปฐมภูมิ และเครือข่ายปฐมภูมิทุกสังกัดตามแผนปฏิบัติการการพัฒนาคุณภาพการจัดบริการปฐมภูมิจังหวัดน่านปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมบอลรูมโรงแรมน่านกรีเลครูรีสอร์ท พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิรัตนเวชนุกูลพร้อมคณะเข้าเยี่ยมชมอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินและอาคารรังสีในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากคุณบรรทูล่ำซำบรรยายเรื่อง Nansen Box กับการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขณห้องประชุมบุญยงวงศ์รักมิตรชั้นสี่อาคารรังสีศูนย์การแพทย์รัตนันทเวช โครงการอาร์ตพานาซี Happy Dots Project ตุ๊กตานี้เพื่อน้องณห้องประชุมน้ำจูนชั้นหนึ่งอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โครงการเช็คเครื่องกระตุ้นหรือกระตุกไฟฟ้าหัวใจแบบถาวรปีที่สิบสามณหน่วยตรวจสวนหัวใจและหลอดเลือดชั้นสามอาคารรังสีศูนย์การแพทย์รัตนันทเวช ประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนอกสถานที่ครั้งที่สองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พิธีเจริญพระปริตรธรรมนาวาปารมีสัมภาวคำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุโบสถเพชรรัตนการุณ วัดพยวัฒน์ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดภูมินทร์ กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ คีออฟ ป้องกันไฟ ป้องกันป่าแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดน่าน ภายใต้โครงการบูรณาการสิ่งแวดล้อม และสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาพญาผานอง อำเภอปัว กิจกรรมวิ่งส่งเสริมสุขภาพเด็ก เยาวชน คนน่านเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สุราและยาเสพติด ณ ลานศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่าน โครงการคัดกรองโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โดยการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ณ ชั้นสองอาคารผ่าตัด โครงการมาฆปูรณะมีศรีนครน่าน ทำบุญฉลองนครน่าน ครบ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ปี กตัญญูบูชาใส่บาตรพระ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม รูป อุทิศถวายให้บรรพบุรุษชาวนครน่าน ณ บริเวณถนนหน้าข่วงเมืองน่าน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนการจัดการโรคเบาหวาน ดี เอ็ม Remission จังหวัดน่าน ณ ห้องประชุมโรงแรมเทวราช รณรงค์เพื่อเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพ จากสถานการณ์หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน และแจกหน้ากากอนามัยชนิด เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน ห้าร้อย ชิ้น ณ คลินิกอายุรกรรมและคลินิกตรวจโรคทั่วไป ผู้บริหารพบเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการวางแผนการปฏิบัติงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สอดคล้องกับนโยบาย การดำเนินงานของโรงพยาบาลน่าน รวมถึงสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากร สร้างความสัมพันธ์อันดี ซึ่งกันและกันระหว่างบุคลากรทุกระดับกับผู้บริหาร ณ ห้องประชุมพุทธมนต์โชติคุณ กิจกรรมทำบุญตักบาตรครบรอบวันเกิด โรงพยาบาลน่านปีที่ หกสิบเก้า ณ ศาลาพระครูพุทธมนต์โชติคุณ งานเหมืองแร่ปลอดภัยห่วงใยประชาชนปี แปด ปีที่ ยี่สิบเก้า ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลซ่าน อำเภอเวียงสา มหกรรมคุณภาพสร้างสุข Change for the Future เปลี่ยนเพื่ออนาคตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนน่าน ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพุทธมนต์โชติกุล และห้องประชุมชมพูภูคา กิจกรรมทำบุญครบรอบวันเปิดทำการโรงพยาบาลน่าน ปีที่ หกสิบเก้า ณ ห้องประชุมพุทธมนต์โชติกุล พร้อมทั้งเยี่ยมชมอาคารรังสีและอาคารบุญยงบริรักษ์ งานประชุมโครงการรณรงค์ป้องกันโรคไตเรื้อรังการชะลอไตเสื่อม ห่างไกลเบาหวานปลอดภัยจากโรคไต และโครงการมูลนิธิโรตารีญี่ปุ่น ไต้หวันกรุงเทพคลองเตยและน่าน ได้มอบเครื่องฟอกไตสองเครื่องและอุปกรณ์การแพทย์เพื่อใช้ในศูนย์ไตเทียมณห้องประชุมบุญยง วงรักมิตร ชั้น สี่ อาคารรังสีศูนย์การแพทย์รัตนนันทเวช งานเดินวิ่งการกุศล สโมสรไลออนน่านครบรอบ ห้าสิบ ปี เพื่อสมทบทุนจัดซื้อรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน มอบให้โรงพยาบาลน่าน ณ ข่วงเมืองน่าน พิธีถวายภัตตาหาร พระราชทานแด่พระภิกษุ สามเณร ในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่ง ครั้งหลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพญาภู พระอารามหลวง การนำเสนอผลการดำเนินงานภาพรวมของจังหวัดน่าน ประเด็นการตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติรอบที่หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปิดกิจกรรม Key of เอ็น ซี ดี Smart Service จังหวัดน่าน ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว กิจกรรม Key of เอ็น ซี ดี Prevention Center โรงเรียนสุขสันต์รู้ทันเบาหวานเขตสุขภาพที่หนึ่ง ณ สำนักงานสาธารณสุข อำเภอเชียงกลาง สรุปการตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติรอบที่หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพุทธมนต์โชติคุณ และคณะผู้บริหารได้เข้าตรวจเยี่ยมแผนกต่างๆในโรงพยาบาล เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขในการปฏิบัติงานณโรงพยาบาลน่าน ประชุมการพัฒนาระบบบริการ ดูแลผู้ป่วยทาลัสซีเมียจังหวัดน่าน ณ ห้องประชุมน้ำยาวชั้นสาม อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน กิจกรรม Kick Off เอ็น ซี ดี Remission Clinic โรงพยาบาลน่าน ณ คลินิกอายุรกรรมชั้นหนึ่งอาคารสิริเวชรักษ์ ลงนามบันทึกความร่วมมือโครงการการจัดการวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ผลิตจาก พี วี ซี หลังจากการใช้งาน จากขยะไม่ติดเชื้อสู่วัสดุรีไซเคิล ภายใต้แนวคิดลดมลพิษ ลดโลกร้อน สร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อความยั่งยืน ณ ห้องประชุมนางพญาเสือโคร่ง โครงการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพรัตน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบ แห่ง ณ ห้องประชุมพญาภูคาชั้น สอง อาคารอุบัติเหตุ และฉุกเฉิน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพรัตน์ปัว โรงพยาบาลน่านรับรางวัลคลินิกฟ้าใสดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสยามกุฎราชกุมาร แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ กรุงเทพมหานคร โครงการประชุมวิชาการ การดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจร ณ ห้องประชุมพุทธมณฑลโชติคุณ อบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างการเรียนรู้เพื่อเฝ้าระวังกระบวนการคุณภาพระหว่างการรับรอง ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชมพูภูคา